นี่คือภาพต้นสมัยเรียนมหาลัยนะครับ น้ำหนัก ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม ซึ่งมี body fat อยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคน แต่นี่คือภาพหุ่นปัจจุบันนะครับ ซึ่งมี body fat อยู่ที่ ทำไมการลดน้ำหนักบางทีอาจไม่ได้หมายถึง body fat ของเพื่อนๆจะลดลงไปตามด้วยนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเนี่ยอยู่จุดไหนอยู่หุ่นเป็นแบบไหนแล้วเราต้องลดน้ำหนักหรือว่าเราต้องเพิ่มน้ำหนักนะครับ ในคลิปนี้ต้นได้รวบรวมคำตอบเอาไว้หมดแล้วครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนใน Membership ถามคำถามนี้เข้ามาครับว่าพี่ครับผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตรนะครับ หนัก หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ fat อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมอยากลงไป ห้าสิบห้า กิโลกรัม แต่หนึ่งสัปดาห์น้ำหนักผมค้างอยู่ที่เดิมตลอดนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าบางทีเนี่ยกล้ามเนื้อดูลดลงด้วย ต้นจึงเข้าใจเลยว่ายังมีคนที่เข้าใจผิดเรื่องการลดน้ำหนักนะครับกับเปอร์เซ็นต์ body fat อยู่ก็เลยรีบทำคลิปนี้ขึ้นมาแบบเร่งด่วนเลยครับ เพราะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ซึ่งน้ำหนักของคนเราเนี่ยประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกาย กล้ามเนื้อ มวลกระดูก ไขมัน แล้วก็น้ำ ย้อนกลับไปดูที่น้ำหนักตัวของต้นสมัยเรียนมหาลัยนะครับ ประกอบไปด้วยตัวเลขสมมุติประมาณนี้ครับ ซึ่งสัดส่วนของไขมันก็เลยมีเลขออกมาเท่ากับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ในมุมกลับกันพอมาหุ่นปัจจุบัน แน่นอนว่าต้นมีมวลกล้ามเนื้อเป็นน้ำหนักเนี่ยที่เพิ่มขึ้นมากที่สุดในร่างกาย มวลกระดูกก็จะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ แต่ไขมันในตัวของต้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ลดเพิ่มแต่อย่างใดนะครับ ถึงอย่างไรก็แล้วแต่เปอร์เซ็นต์ไขมันเมื่อเทียบตามสัดส่วนของร่างกายออกมาแล้วเนี่ยจึงเท่ากับ ทีนี้คนส่วนใหญ่เวลาต้องการลดไขมันเนี่ยก็มักจะทำสิ่งแรกก็คือตัดอาหารที่ทานนั่นเอง เพื่อให้แคลอรี่ที่เขารับเข้าไปเนี่ยมันน้อยกว่าแคลอรี่ที่ใช้ในแต่ละวันนะครับ ถ้าถามว่าถูกต้องไหมถูกต้องนะครับ แต่เพียงส่วนเดียวเท่านั้น เพราะว่าถ้าเราตัดอาหารเยอะจนเกินไปแล้วก็โฟกัสที่ตัวเลขบนตาชั่งให้ลดลงโดยเร็วเนี่ย มันอาจจะมีผลตรงกันข้ามก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวเลขน้ำหนักที่ลดลงเนี่ยอาจจะทำให้เปอร์เซ็นต์ body fat ของเพื่อนๆเนี่ยเพิ่มขึ้นก็เป็นได้ครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อในตัวของเพื่อนๆเนี่ยก็สลายไปเยอะไม่แพ้กันเลยครับ และเป็นสิ่งตรงกันข้ามกับประสิทธิภาพของร่างกายที่จำเป็น ที่เราจะต้องมีกล้ามเนื้อเพื่อเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่ว เพราะมีงานวิจัยออกมาแล้วนะครับ เมื่อเราอายุตั้งแต่ สามสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยกล้ามเนื้อจะสลาย สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆ สิบ ปี ถ้าเราไม่ได้มีการออกกำลังกายประเภทแรงต้านเลยครับ
ทีนี้แต่ละคนน่าจะสงสัยแล้วนะครับว่าในเมื่อทุกคนเนี่ยน้ำหนักแล้วก็ส่วนสูงที่แตกต่างกันออกไปอย่างชัดเจน อีกทั้งก็ไม่มีตาชั่งหรือว่าเครื่องวัด body fat ที่เหมาะสม เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราอยู่ในโหมดที่เปอร์เซ็นต์ fat เยอะ หรือร่างกายไม่สมส่วนหรือเปล่า ก่อนที่เราจะไปดูวิธีวัดเดี๋ยวเรามาดูเปอร์เซ็นต์ fat ที่เหมาะสมสำหรับผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงกันก่อนครับ
ข้อมูลจาก American Council on Exercise นะครับระบุไว้ว่าผู้ชายสุขภาพดีเนี่ยควรมี body fat อยู่ที่ราวๆ สิบแปดถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ คนที่ออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ สิบสี่ถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และคนที่เป็นนักกีฬาจะอยู่ที่ หกถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนผู้หญิงเนี่ยจะมี body fat มากกว่าผู้ชายเพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมนครับ ผู้หญิงสุขภาพดีทั่วไปเนี่ยควรมี body fat อยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คนที่ออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และคนที่เป็นนักกีฬาอยู่ที่ สิบสี่ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หากเราไม่ได้มีตาชั่งหรือว่าเครื่องวัดเปอร์เซ็นต์ body fat เนี่ยสิ่งที่ดูได้ด้วยตาเปล่าเลยก็คือเราสามารถดูได้จากชาร์ตนี้ครับ เพราะเราทุกคนเนี่ยมีกล้ามเนื้อหน้าท้องอยู่แล้ว การดูชาร์ตนี้ด้วยตาเปล่าเนี่ยถือว่าเป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆเลยครับ หากเทียบหุ่นของต้นกับชาร์ตนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบ ต้นต้นเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างตรงไปตรงมากับสิ่งที่วัดได้ วิธีการวัดอีกแบบหนึ่งก็คือเราสามารถดูได้จากค่า บี เอ็ม ไอ ครับ โดยมีสูตรการคำนวณก็คือน้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัมหารด้วยส่วนสูงเป็นเมตร ยกกำลังสองครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวต้นเองเนี่ยหนักประมาณ เจ็ดสิบสอง กิโลกรัม และมีส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหก เมตร ค่า บี เอ็ม ไอ จะอยู่ที่ ยี่สิบสาม ซึ่งอยู่ในเกณฑ์น้ำหนักที่ค่อนข้างสมส่วนบริเวณขอบด้านบนครับ ซึ่งต้องบอกตามตรงว่า บี เอ็ม ไอ เนี่ยเป็นการวัดความสมดุลของส่วนสูง แล้วก็น้ำหนักตัวเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ อาจจะไม่แม่นยำเท่าการวัดเปอร์เซ็นต์ body fat กับเครื่องได้นะครับ ลองเปรียบเทียบดูนะครับกับคนที่เป็นนักกีฬาคนที่เป็นเพาะกายที่เขามีกล้ามเนื้อในตัวเยอะๆเนี่ย ถ้ามาใช้วิธีการวัดแบบ บี เอ็ม ไอ แน่นอนว่าจะขึ้น class overweight อย่างแน่นอนครับ แต่สิ่งที่เพื่อนๆสามารถนำไปต่อยอดได้นะครับ ในการวัดจากค่า บี เอ็ม ไอ ต้นยกตัวอย่างเคสของน้องคนนี้ให้ครับ จากเดิมนะที่เขาบอกว่าเขามีส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตรและหนัก หกสิบเอ็ด กิโลกรัม แต่อยากลดน้ำหนักให้เหลือ ห้าสิบห้า กิโลกรัม จะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเขาบ้าง ซึ่งค่า บี เอ็ม ไอ เดิมเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสองสี่ ตอนน้ำหนัก หกสิบเอ็ด กิโลกรัม ซึ่งเป็นค่าที่ค่อนข้างสมส่วนอยู่แล้ว แต่หากต้องการลดน้ำหนักลงไปที่ ห้าสิบห้า กิโลกรัม บี เอ็ม ไอ ของน้องเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบจุดเก้า ซึ่งเริ่มอยู่ขอบล่าง จนเกือบถึงขั้นน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์นั่นเองครับ อีกทั้งน้องเนี่ยยังรู้สึกว่ามวลกล้ามเนื้อที่ลดลงด้วย แบบนี้น่ะก็เป็นไปได้ว่าการโฟกัสที่ตัวเลขของน้ำหนักเนี่ยไม่เพียงทำให้มวลกล้ามเนื้อของเราลดลง แต่ยังทำให้เปอร์เซ็นต์ body fat เนี่ยไม่ได้ลดลงแต่อย่างใดด้วยครับ หากเป็นเคสของน้องคนนี้แล้วเขาต้องการที่จะลดเปอร์เซ็นต์ body fat จริงๆเนี่ยสิ่งที่เขาต้องทำเนี่ยไม่ใช่การตัดอาหารหรือว่าลดน้ำหนักนะครับ แต่เป็นการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อหรือว่าเพิ่มสัดส่วนกล้ามเนื้อเมื่อเทียบกับน้ำหนักตัวในร่างกายของเขาณตอนนี้ครับ การออกกำลังกายที่ต้นแนะนำนะครับ แนะนำให้ train แบบแรงต้านเนี่ยอยู่ที่ สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์ แล้วก็ cardio เนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม วันต่อสัปดาห์ครับโดยการออกกำลังกายประเภทแรงต้านเนี่ยแนะนำให้เพิ่มความสามารถในการเล่นท่ากลุ่ม Compound Movement ให้ดีมากยิ่งขึ้น เพราะใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ค่อนข้างเยอะ ซึ่งส่งผลต่อการเพิ่มขนาดของกล้ามเนื้อได้ค่อนข้างดี มากกว่าเล่นท่าแค่ isolation หรือกล้ามเนื้อที่ใช้ข้อต่อเดียวเพียงอย่างเดียวครับ กลุ่ม push ท่าที่แนะนำเนี่ยยกตัวอย่างเช่น pike push up dip หรือว่าจะเป็น push up และกลุ่ม pull ท่าที่แนะนำยกตัวอย่างเช่น pull up และกลุ่ม row โดยจำนวนครั้งที่แนะนำสำหรับการเพิ่มขนาดของกล้ามเนื้อเนี่ยคือเลือกความยากของท่าที่เพื่อนๆทำได้ แปดถึงสิบห้า ครั้งต่อเซตและเล่นจังหวะเกร็งต้านให้กล้ามเนื้อได้มีช่วงเวลาของการต้านแรงเช่นจังหวะ หนึ่ง สี่ หนึ่ง คือขึ้น หนึ่ง วินาทีเกร็งต้าน สี่ วินาทีและก็รอเริ่มครั้งใหม่อีก หนึ่ง วินาทีครับ มือใหม่ที่เพิ่มกล้ามเนื้อหลายคนเนี่ยมักจะโฟกัสไปที่จำนวนครั้งที่มากจนเกินไปจนบางครั้งเนี่ยเทคนิคการเรียกใช้กล้ามเนื้อเนี่ยไม่ได้ถูกใช้อย่างเหมาะสมส่วนกลุ่ม cardio ที่แนะนำนะครับเลือกได้หลายแบบเลยส่วนตัวต้นเองเนี่ยก็จะเล่นกีฬาประเภทที่เคลื่อนไหวเร็วเพื่อฝึกกล้ามเนื้อหัวใจเพิ่มเติมแล้วก็สลับกับการเดินช้าเพื่อพักกล้ามเนื้อหัวใจแต่ให้ร่างกายยังคงเผาผลาญพลังงานจากไขมันในร่างกายโดยที่ไม่ได้ทำให้เราล้าจนเกินไปครับ ส่วนใครที่วัดค่า บี เอ็ม ไอ ออกมาแล้วอยู่ในคลาสที่ค่อนข้างเกินเกณฑ์มาตรฐานสิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือส่องนะครับตัวเรากับกระจกก่อนถ้ากล้ามเนื้อค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ลีนอยู่แล้วอันนี้ไม่ได้ต้องกังวลนะครับการวัด บี เอ็ม ไอ อาจจะไม่ได้ผลนะครับในเคสของคนที่เป็นหุ่นแบบนี้ส่วนถ้าใครที่ส่องกระจกแล้วรู้สึกว่ามีพุงนะครับมีห่วงยางอยากลดนะครับรู้สึกดูไม่โอเคกับร่างกายตัวเองนะครับอันนี้เนี่ยเป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่าให้ควรทำสิ่งนี้ต่อไปครับเป้าหมายสำหรับคนที่มีน้ำหนักเกินค่ามาตรฐานเยอะเนี่ยแล้วอยากลดไขมันสิ่งที่ต้นอยากจะแนะนำเลยก็คือให้เพิ่ม physical activity หรือว่าการเคลื่อนไหวของร่างกายให้มากยิ่งขึ้นเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่น้ำหนักเกินมาตรฐานนะครับอาจจะมาจากกรรมพันธุ์ร่วมกับการขยับร่างกายต่อวันที่น้อยจนเกินไปครับดังนั้นการออกกำลังกายต่อหนึ่งครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้ต้องนานมากจนทำให้เราเนี่ยล้าในช่วงแรกนะครับแต่เน้นไปที่ความถี่ให้ได้มากยิ่งขึ้นเพื่อสะสมการเคลื่อนไหวของร่างกายให้ดีในช่วงแรกเช่นการเดิน สิบถึงยี่สิบ วินาทีต่อรอบเช้าเย็น สี่ถึงห้า วันต่อสัปดาห์จะสะสมเป็นการ cardio โซนต่ำได้ถึง สองร้อย นาทีต่อสัปดาห์ซึ่งการสะสมการเคลื่อนไหวของร่างกายเป็นนาทีแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถนะครับลดไขมันของเพื่อนๆได้อย่างมีนัยสำคัญโดยที่ไม่ได้เพิ่มความทรมานให้กับร่างกายจนเกินไปในช่วงแรกครับพอน้ำหนักเริ่มลงแล้วเนี่ยเราค่อยเพิ่มความเข้มข้นเข้าไปเนี่ยถือว่าเป็นวิธีที่ค่อนข้างตอบโจทย์เลยครับและอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือการฝึกประเภทแรงต้านเนี่ยคนที่น้ำหนักเยอะเนี่ยก็สามารถเริ่มฝึกได้เลยนะครับยกตัวอย่างกลุ่มท่า push เนี่ยอย่าง wall push up หรือ dumbbell overhead press ส่วนท่ากลุ่ม pull อาจจะฝึกท่าประเภทนั่งอย่าง seated band row หรือ standing pull up เพื่อให้กล้ามเนื้อเกิดความท้าทายแต่อยู่ในระดับที่เหมาะสมครับ รับรองว่าทำตาม สอง ข้อนี้อย่างสม่ำเสมอนะครับน้ำหนักตัวและก็เปอร์เซ็นต์ body fat ของเพื่อนๆจะค่อยๆ ลดลงอย่างมีนัยสำคัญอย่างแน่นอนครับ และนี่นะครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์ body fat ที่ต้นคิดว่ายังมีใครหลายคนที่เข้าใจผิดอยู่นะครับมัวแต่ไปกังวลกับตัวเลขในตาชั่งแล้ว อยากลดน้ำหนักเพียงอย่างเดียว แล้วก็เข้าใจว่าเปอร์เซ็นต์ body fat ของเพื่อนๆจะลดลงตามไปด้วยนั่นเองครับแต่สิ่งที่ต้องโฟกัสก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าตัวเราเองเนี่ย เป็นคนผอมเกินไปหรือเปล่า หรือว่าเป็นคนที่น้ำหนักเกินเกณฑ์มาตรฐานนะครับ จะได้รู้ว่าเราควรไปจุดไหนต่อไปนั่นเองนะครับ ก็สำหรับเซตออกกำลังกายนะครับ ตัวอย่างสำหรับคนที่น้ำหนักน้อยกว่าเกณฑ์ แล้วก็คนที่น้ำหนักสูงกว่าเกณฑ์ต้นก็ได้ทำเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนถ้าใครอยากต่อยอดนะครับ จัดตารางแบบจริงจังเลยเนี่ยก็ลองเข้าไปเล่นนะครับที่ playlist นะครับ three week นะครับแบบฟรีที่เป็นแบบ follow along ที่ต้นทำไว้ให้นะครับ ก็เป็น workout แบบ body weight ที่ไม่ใช้อุปกรณ์อะไรเลย แล้วก็สามารถเริ่มต้นได้เลย แล้วก็ฝึกนะครับตัวกล้ามเนื้อหัวใจไปในตัวด้วย ส่วนถ้าใครที่อยาก up level ไประยะยาวนะครับ อยากเริ่มเข้ามาเล่น calisthenics เข้ามาเล่น functional นะครับกับร่างกายเราก็สามารถสมัครเข้ามาได้ที่ TLK Membership นะครับก็เป็นระบบสมาชิกที่ต้นทำขึ้นมานี่แหละนะครับในราคา หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน เป็นคลิปการออกกำลังกายแบบ follow along อาจจะใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ นาทีนะครับถึง เก้าสิบ นาที แล้วแต่คลิปแต่เน้นการออกที่จริงจังมากยิ่งขึ้นนะครับเผื่อเพื่อนๆอยากต่อยอดแล้วก็ up level ไปเรื่อยๆก็เรียนเชิญแล้วก็เข้ามาในกลุ่มนะครับมีเพื่อนรออยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับก็หวังว่าจะชอบกันสำหรับคลิปนี้นะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง TLK ด้วยเอาไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับสาระดีๆแบบนี้ในคลิปหน้านะครับวันนี้ต้นต้องไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ